บนพื้นแผ่นดินไทย ซึ่งมีสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมคนหนึ่ง เคารพ ในการตัดสินใจ ของคนทุกคนในทางการเมือง ประชาชนคนไทย สามารถ แสดงออกได้ ทุกเรื่องเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่า ข่าวสารจะเผยแพร่ออกไปในทิศทางไหน ผมเชื่อเหลือเกินว่า ทุกกลุ่มทุกฝ่ายที่ออกมาวันนี้ ล้วนออกมาด้วยความห่วงใย บ้านเมือง
บ้านเมืองใดไม่มีกฎหมาย บ้านเมืองนั้นก็วุ่นวาย ฉะนั้นแล้วขอแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนในเรื่องนี้ ให้ทุกท่าน ส่วนพี่น้องสื่อมวลชน ได้ทราบ โดยทั่วกัน
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของอาชีวะช่วยชาตินะครับที่ลงเพจประกาศมา ในวันก่อนเรื่องจาก จุดยืนของแถลงการในวันนี้นะครับจุดยืนของเราครับมีข้อเดียวครับ เราไม่มีสามข้อเหมือนคนอื่นเขาแต่เราจะมีข้อเดียวเท่านั้น เรื่องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทุกคนเห็นทางสื่อแล้วต่างๆและทั่วโลกได้เห็น